เมื่อแม่อยากจับลูกสาวแต่งงาน จึงต้องวางแผนให้จิตรกรสาวมาทำทีเป็นเพื่อนคอยเดินเล่นกับลูกสาว แล้วแอบวาดภาพของเธออย่างลับๆ เพื่อส่งภาพนั้นไปให้ผู้ชายดูตัว เรื่องราวอาจจะธรรมดาถ้าหากว่าจิตรกรสาวไม่ได้ดันไปตกหลุมรักกับเธอคนนั้นเข้า สุดท้ายจะลงเอยอย่างไร ติดตามได้ในคลิปสปอยหนังเลสเบี้ยน Ep ยี่สิบเจ็ด ในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ และหนังเลสเบี้ยนที่เราจะเอามาสปอยในวันนี้ก็คือ Portrait of Lady on Fire หนังเลสเบี้ยนแนวโรแมนติกดราม่าแนวพีเรียดจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีเพื่อนๆคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามา เราก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายไปในปี สองพันสิบเก้า มีความยาวทั้งสิ้น สอง ชั่วโมง เป็นผลงานของผู้กำกับเซลีน เซียมมา ผู้กำกับคนเดียวกับที่กำกับหนังเรื่อง Tomboy ที่เราเคยทำสปอยเอาไว้ใน Ep ยี่สิบเอ็ด ถ้าเพื่อนๆอยากดูก็สามารถคลิกที่ตัว i ตรงมุมบนด้านขวาเพื่อย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ และสำหรับหนังเรื่องนี้ได้นักแสดงนำหญิงสองคนก็คือโนเอมี่ เมอร์แลนรับบทเป็นมาริอาน จิตรกรสาว และอาเดล แอนเนล รับบทเป็นเฮลูอิส หญิงสาวที่แม่ของเธอจะให้เธอแต่งงาน และคลิปนี้เราขอ แปดร้อยสิบเอ็ด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะพบกับหนังเลสเบี้ยนที่ภาพสวยงาม และมีความอาร์ตด้วยการนำเสนอเรื่องราวผ่านงานศิลปะ ก็ขอให้ไปดูหนังเต็มๆก่อนจะมาฟังคลิปนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปฟังสปอยพร้อมกันเลยค่ะ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด มาริอาน จิตรกรสาวกำลังสอนวาดภาพ โดยเธอนั่งเป็นแบบให้พวกนักเรียน นักเรียนคนหนึ่งเอ่ยถามเธอเกี่ยวกับภาพวาดของเธอที่วางอยู่ด้านหลัง มาริอานจึงบอกว่าภาพนี้ชื่อว่าภาพหญิงสาวในเปลวเพลิง ย้อนกลับไปหลายปีก่อนหน้านี้ มาริอานนั่งเรือหอบหิ้วกล่องไม้ที่บรรจุผืนผ้าใบข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงเกาะที่ห่างไกลแห่งหนึ่งในบริตานี ซึ่งตั้งอยู่บนคาบสมุทรทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศฝรั่งเศส เมื่อมาถึงสาวใช้ได้เข้ามาต้อนรับและเตรียมห้องพักสำหรับเธอ ในห้องนั้นมีภาพวาดของหญิงสาวคนนั้น แต่เป็นภาพที่ไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะตรงส่วนใบหน้าได้ถูกลบออกไป สาวใช้ได้เล่าว่าหญิงสาวที่เธอจะมาวาดรูปให้นี้ เธอเรียนอยู่ในคอนแวนต์ก่อนที่พี่สาวของเธอจะฆ่าตัวตาย ซึ่งสาเหตุการฆ่าตัวตายของพี่สาวนั่นก็เพราะว่าหนีการถูกจับคลุมถุงชนจากแม่ของเธอนั่นเอง ทำให้หน้าที่นี้ต้องมาตกอยู่ที่น้องสาว เฮลูอิสจึงต้องกลับมาเพื่อแต่งงานแทนพี่สาว โดยที่เธอก็ไม่มีทางเลือก เช้าวันรุ่งขึ้น สาวใช้ได้นำชุดสีเขียวที่เตรียมไว้เป็นแบบให้มาริอานสำหรับวาดภาพ ก่อนที่เธอจะเข้าพบกับเคาเตสที่มอบหมายให้มาริอานวาดภาพลูกสาวของเธอที่ชื่อว่าเฮลูอิส เพื่อนำภาพนั้นไปให้ฝ่ายชายซึ่งเป็นขุนนางชาวมิลานในการดูตัว โดยแม่ได้เล่าว่าก่อนหน้านี้เฮลูอิสปฏิเสธที่จะเป็นแบบให้วาดภาพเหมือนของเธอ เนื่องจากเธอไม่อยากแต่งงาน แม่ได้บอกให้มาริอานบอกกับเฮลูอิสว่าเธอมาทำหน้าที่เป็นเพื่อนเดินเล่นของเธอเท่านั้น ด้วยเป็นห่วงว่าเธอจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย มาริอานกลับมาที่ห้องพักและจัดเตรียมลงสีพื้นบนผืนผ้าใบสำหรับใช้วาดภาพ ก่อนจะดึงผ้าม่านมากั้นบริเวณนั้นเอาไว้ไม่ให้คนเห็น จากนั้นสาวใช้ก็มาตามเธอให้มาพาเฮลูอิสไปเดินเล่น และนี่เป็นครั้งแรกที่มาริอานจะได้เห็นหน้าของหญิงสาวคนนี้ เฮลูอิสที่อยู่ในชุดคลุมสีน้ำเงินเดินออกหน้าไปโดยไม่มีคำพูดจาใดๆ และไม่ไกลกันนั้น มาริอานเดินตามไปและคอยสังเกตดูอยู่ไม่ห่าง ลมแรงพัดจนผ้าที่คลุมผมอยู่หลุดออกเผยให้เห็นเส้นผมสีอ่อนของเฮลูอิส เมื่อเดินมาจนถึงหน้าผาชายทะเล จู่ๆเฮลูอิสก็ออกวิ่งสุดฝีเท้า จนมาริอานตกใจและรีบวิ่งตามไปเพราะคิดว่าเธอจะโดดหน้าผาฆ่าตัวตาย แต่แล้วเฮลูอิสกลับหยุดวิ่งและหันกลับมาด้วยท่าทางอารมณ์ดีที่ได้ออกมาเดินเล่น โดยระหว่างนั้นมาริอานก็คอยสังเกตและแอบจดจำใบหน้าของเธอเพื่อกลับมาวาดภาพในตอนกลางคืน เธอเริ่มสเก็ตภาพของเฮลูอิสในมุมต่างๆ และเริ่มวาดภาพลงบนพื้นผ้าใบที่เตรียมเอาไว้ วันต่อมามาริอานก็พาเฮลูอิสออกไปเดินเล่นริมชายหาดอีก แต่วันนี้ลมแรงทั้งคู่จึงใส่ผ้าปิดหน้า มาริอานจึงแอบสังเกตลักษณะการวางมือของเฮลูอิสแทน ก่อนจะแอบหยิบกระดาษมาสเก็ตภาพไว้ ในตอนที่เฮลูอิสออกไปเดินเล่นห่างจากเธอออกไป มาริอานกลับมาวาดภาพต่อทีละเล็กทีละน้อยจากความทรงจำ ซึ่งมันยากกว่าการวาดภาพจากแบบโดยตรงมาก วันแล้ววันเล่าที่ทั้งคู่ออกไปเดินเล่นกัน และเฮลูอิสก็เริ่มแบ่งปันความรู้สึกของตัวเองให้มาริอานฟังมากขึ้น เธอมองดูผ้าที่ปักลวดลายยังไม่เสร็จพื้นหนึ่งและเล่าให้ฟังว่าพี่สาวของเธอทำไว้ก่อนจะเสียชีวิตไป และในที่สุดมาริอานก็วาดภาพของเฮลูอิสออกมาจากความทรงจำได้สำเร็จทั้งส่วนของใบหน้าและมือ เหลือเพียงส่วนของเสื้อผ้าที่ยังคงเว้นว่างไว้ เธอจึงหยิบชุดสีเขียวของเฮลูอิสที่สาวใช้เคยให้เธอไว้มาสวมใส่และลองไปนั่งที่เก้าอี้พร้อมมองผ่านกระจกเงาที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เธอรีบถอดชุดนั้นออกและรีบดึงผ้าม่านปิดบริเวณที่วาดภาพนั้นไว้ เมื่อเปิดประตูออกก็พบว่าเป็นเฮลูอิสที่มาพบเธอ ทั้งคู่พูดคุย มาริอานจึงเล่นเพลงด้วยเปียโนที่ตั้งอยู่ในห้องนั้นให้เธอฟัง ต่อมามาริอานก็ให้สาวใช้สวมชุดและไปนั่งเป็นแบบให้ แม้จะต้องคอยหลบๆซ่อนๆเฮลูอิสอยู่ตลอดก็ตาม แต่เธอก็วาดภาพนั้นจนเสร็จในที่สุด มาริอานแจ้งกับเคาน์เตสแม่ของเฮลูอิสว่าเธอวาดภาพเสร็จแล้ว ซึ่งตามกำหนดการหลังจากเธอวาดภาพเสร็จ เธอจะต้องเดินทางกลับเข้าฝั่งพร้อมๆกับแม่ของเฮลูอิสที่จะต้องเดินทางไปทำธุระเช่นกัน แต่ด้วยความที่เธอไม่สามารถทรยศต่อความไว้วางใจของเฮลูอิสได้ มาริอานจึงขอร้องว่าก่อนเธอจะไป เธอขอบอกความจริงกับเฮลูอิสถึงเหตุผลที่แท้จริงที่เธอมาที่นี่ แล้วคืนนั้นมาริอานก็รู้สึกกลัดกลุ้มใจเป็นอย่างมาก แล้วเธอก็ใช้เปลวเทียนลนไปที่ภาพวาดของศิลปินคนเก่า ซึ่งเป็นภาพที่ไม่มีใบหน้าของเฮลูอิส ก่อนจะหยิบมันเอาไปเผาในเตาไฟ และวันรุ่งขึ้นขณะที่ไปเดินเล่นริมชายหาดกับเฮลูอิสและนั่งอ่านหนังสือกันอยู่นั้น เธอก็สารภาพถึงสาเหตุที่แท้จริงที่เธอมาที่นี่ ว่าเธอมาเพื่อวาดภาพเหมือนของเฮลูอิส เมื่อเฮลูอิสได้ยินดังนั้นก็เหมือนถูกทำลายความไว้ใจทั้งหมดลงไป เธอโกรธมากแต่ได้พยายามสะกดกลั้นอารมณ์และความเสียใจเอาไว้ก่อนจะขอดูภาพนั้น เมื่อเฮลูอิสได้เห็นภาพเหมือนของตัวเองที่มาริอานวาดขึ้น ก็ตำหนิว่าภาพนั้นดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติของเธอสักเท่าไหร่นัก และมันก็ดูไม่เหมือนตัวเธอ ซึ่งมันทำให้มาริอานไม่พอใจจนลบใบหน้าของภาพวาดนั้น และเมื่อแม่ทราบเรื่องก็โกรธมาก เพราะจะต้องเดินทางแล้ว จึงบอกให้มาริอานอยู่ที่นี่ต่อ และวาดรูปใหม่ให้เสร็จ แล้วแม่ก็ออกเดินทางไปทำธุระที่อื่นอีกห้าวัน คราวนี้เฮลูอิสยอมสวมชุดสีเขียวและนั่งเป็นแบบให้มาริอานวาดภาพของเธอ และคืนนั้นมาริอานก็ตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยอาการปวดท้องประจำเดือน สาวใช้จึงคั่วเมล็ดเชอรี่และห่อผ้ามาให้เธออังท้องเพื่อบรรเทาอาการปวด เมื่อคุยกันไปมาจึงได้รู้ว่าสาวใช้ไม่ได้ใช้สิ่งนี้ในการบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนมาสักพักแล้ว เพราะว่าเธอนั้นตั้งครรภ์วันรุ่งขึ้น ทั้งเฮลูอิสและมาริอานเลยช่วยสาวใช้ในการทำแท้ง ทั้งการให้วิ่งวนแล้วก็ไปช่วยหาสมุนไพรมาให้ต้มดื่ม สาวใช้ขึ้นไปห้อยโหนอยู่บนคือ จนกระทั่งหล่นลงมา ทั้งคู่จึงอุ้มเธอไปนอนพักที่เตียง ระหว่างนั้นเฮลูอิสงีบหลับด้วยความเหนื่อยอ่อน มาริอานจึงลุกไปหยิบกระดาษมาวาดภาพของเธอ เฮลูอิสรู้สึกตัวลืมตาตื่นขึ้น ก็เลยส่งยิ้มให้ ต่อมาเฮลูอิสก็มานั่งเป็นแบบให้มาริอานวาดรูปต่อไป เธอนั่งนิ่งด้วยสีหน้าเรียบเฉยไม่มีรอยยิ้ม แต่มาริอานก็ทำให้เธอยิ้มออกมาจนได้ ทั้งสามสาวใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนั้น และตกตอนค่ำก็พากันไปที่ชุมนุมกองไฟที่มีพวกชาวบ้านผู้หญิงร้องเพลงกันอยู่ สักพักเฮลูอิสก็เดินเข้าไปใกล้กองไฟ และนั่นทำให้ชุดของเธอติดไฟจนลุกท่วม มาริอานมองดูเธอด้วยความตกตะลึง ชาวบ้านพากันเข้ามาช่วยดับไฟ แล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปที่ตอนที่ทั้งคู่เดินเล่นริมชายหาด ทั้งคู่ไปที่ถ้ำและแบ่งปันจูบแรกด้วยกัน แต่แล้วภาพของเฮลูอิสในชุดแต่งงานสีขาวก็ตามปรากฏหลอกหลอนอยู่ในหัวของมาริอาน เธอตรงเข้าไปหาเฮลูอิส ทั้งคู่จูบกันและร่วมรักกันในคืนนั้น วันรุ่งขึ้น ทั้งคู่พาสาวใช้ที่ยังคงตั้งท้องอยู่ไปหาหมอตำแย เขาให้เธอนอนลงที่เตียงก่อนจะเอาสมุนไพรบางอย่างมาใส่และจัดการทำแท้งให้ สาวใช้นอนร้องด้วยความเจ็บปวด ขณะที่ข้างๆกันนั้นมีเด็กทารกไร้เดียงสานอนอยู่ใกล้ๆ เฮลูอิสบอกให้มาริอานที่เบือนหน้าหนีหันกลับมาดู เมื่อกลับมาที่บ้าน เธอจึงทำท่านั้นอีกครั้งและให้มาริอานวาดภาพเก็บเอาไว้ วันต่อมาเฮลูอิสมานั่งเป็นแบบให้มาริอานวาดภาพต่อ แต่คราวนี้มาริอานเข้าไปจูบเธอ แล้วทั้งคู่ก็มีอะไรกัน เมื่อได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ความผูกพันของทั้งคู่ก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างแน่นแฟ้น ในขณะที่แม่ของเธอก็ใกล้ถึงวันที่จะกลับมาเข้าทุกที ซึ่งนั่นหมายถึงเวลาของทั้งคู่ที่กำลังจะหมดลง ภาพของเฮลูอิสในชุดแต่งงานสีขาวก็ยังคงหลอกหลอนมาริอานไปทุกหนทุกแห่ง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มาวาดรูปกันต่อ มาริอานเริ่มเอ่ยถึงว่าตนเองนั้นในขณะวาดภาพของเฮลูอิสในทุกๆครั้งก็สังเกตและจดจำทุกอากัปกิริยาของเฮลูอิสได้ ต่างจากเฮลูอิสที่เรียบเฉย แต่มาริอานหารู้ไม่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เธอที่เฝ้ามองและคอยสังเกตจดจำอยู่ฝ่ายเดียว เฮลูอิสจึงลองให้มาริอานมายืนฝั่งที่เธอยืนและพบว่าจริงๆแล้วในฝั่งของเฮลูอิสก็มองและจดจำภาพของมาริอานอยู่ไม่ต่างกัน เฮลูอิสเสียใจมากจนไปยืนร้องไห้อยู่ที่โขดหินริมทะเล มาริอานวิ่งเข้าไปกอดเธอและขอโทษ ทั้งคู่ร้องไห้ไปด้วยกัน จากนั้นทั้งสองคนจึงกลับมาวาดรูปต่อจนเสร็จ อีกไม่กี่วันแม่ของเธอก็จะกลับมาแล้ว และจะเป็นคนบอกว่าภาพนี้ใช้ได้หรือไม่ ทั้งคู่รู้ดีว่าสุดท้ายก็ต้องจากกัน มาริอานวาดรูปเฮลูอิสเป็นรูปเล็กๆเก็บเอาไว้ เฮลูอิสบอกว่ามาริอานยังโชคดีที่มีภาพของเธอไว้ดูในยามที่ไม่อยู่ด้วยกัน ส่วนตัวเธอนั้นไม่มีแม้ภาพของมาริอาน มาริอานจึงหยิบหนังสือของเฮลูอิสและถามเลขหน้าที่จะให้วาดภาพลงไป เฮลูอิสจึงเลือกหน้าที่ ยี่สิบแปด มาริอานวาดภาพของตัวเองโดยมองผ่านกระจกเงาที่วางอยู่ตรงส่วนนั้นของเฮลูอิสลงไปในหน้าที่ ยี่สิบแปด ของหนังสือเล่มนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นแม่ของเฮลูอิสก็กลับมา และเมื่อแม่ดูรูปก็พอใจมากและจ่ายเงินค่าจ้างให้มาริอาน รูปของเฮลูอิสถูกเก็บใส่กล่องเตรียมออกเดินทาง สาวใช้เดินเข้ามากอดมาริอานเพื่ออำลาเธอเป็นครั้งสุดท้าย มาริอานเข้าไปลาเฮลูอิสที่ตอนนี้แม่ของเธอกำลังเปลี่ยนชุดเจ้าสาวสีขาวให้ใส่ มาริอานกอดลาแม่ และตรงเข้าไปกอดเฮลูอิสด้วยหัวใจที่แหลกสลายแต่ต้องกล้ำกลืนฝืนเอาไว้ ก่อนจะรีบเดินจ้ำออกจากบ้านไปโดยไม่หันกลับไปมองอีก แต่แล้วในหัวของเธอก็ได้ยินเสียงเฮลูอิสพูดว่าหันกลับมา เธอหันกลับมาและเห็นเฮลูอิสในชุดแต่งงานสีขาว ซึ่งดูเหมือนกับในนิมิตที่หลอกหลอนมาริอานก่อนหน้านี้มาตลอด ตัดภาพกลับมาที่ห้องเรียนศิลปะที่เดิมในปัจจุบัน มาริอานกำลังตรวจดูงานวาดภาพของนักเรียนที่วาดภาพเหมือนของเธอเสร็จ และบอกว่านักเรียนคนหนึ่งวาดเธอออกมาดูเศร้า ซึ่งนักเรียนคนนั้นก็บอกว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ จากนั้นหนังได้เผยให้เห็นว่าหลังจากต้องแยกจากกันในคราวนั้น มาริอานได้เห็นเฮลูอิสอีกสองครั้ง ครั้งแรกเธอเห็นภาพของเฮลูอิสในงานเขียนในนิทรรศการศิลปะ เป็นภาพของเฮลูอิสที่มีเด็กหญิงผมบลอนด์ยืนอยู่ข้างๆ โดยในภาพนั้นเฮลูอิสถือหนังสือและนิ้วของเธอคั่นที่หน้า ยี่ สิบแปด เอาไว้ มันทำให้เธอรับรู้ได้ว่าเฮลูอิสยังคงระลึกถึงเธออยู่เสมอ และครั้งที่สองคือในคอนเสิร์ตวงออเคสตรา มาริอานที่นั่งอยู่ที่โรงละคร เธอมองไปยังฝั่งตรงข้าม และเห็นเฮลูอิสนั่งอยู่ที่ตรงนั้น ในขณะที่มาริอานสังเกตเห็นเธอตั้งแต่เดินเข้ามา แต่เฮลูอิสกลับไม่เห็นมาริอานแม้แต่น้อย หนังได้ฉายภาพไปที่ใบหน้าของเฮลูอิสที่เหม่อมองไปยังวงออเคสตราที่บรรเลงเพลงอยู่เบื้องหน้า พวกเขาเล่นเพลงเดียวกับที่มาริอานเคยเล่นเปียโนให้เธอฟังเมื่อครั้งที่ยังอยู่ด้วยกัน เฮลูอิสจมอยู่กับความเศร้า น้ำตาของเธอค่อยๆพร่างพรูออกมาพร้อมๆกับเสียงดนตรีที่ดังออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับหนังเลสเบี้ยนที่ละเมียดละไมที่สุดอีกเรื่องหนึ่งอย่าง Portrait of Lady on Fire เรื่องนี้สำหรับความรู้สึกของเราที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งแรกที่ประทับใจก็คือภาพซีนต่างๆในหนังที่สวยสดงดงามมากจริงๆนะคะ ส่วนพล็อตเรื่องของหนังเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน และส่วนใหญ่ก็จะค่อยๆเล่าออกมาอย่างช้าๆมากกว่า ส่วนมุมกล้องแล้วก็มุมภาพต่างๆเนี่ยดีมากๆนะคะ แต่ว่าจะค่อนข้างแช่ภาพให้เราเนี่ยได้เห็นรายละเอียดและอารมณ์ของความรู้สึกของแต่ละตัวละคร เป็นหนังที่เล่าช้าแต่ว่าน่าแปลกมากที่กลับทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยอยากติดตามดูจนจบนะคะ และเมื่อดูจบแล้วเนี่ยก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกมากมายที่มันถาโถมเข้ามาจริงๆ ทั้งความรู้สึกที่ทั้งคู่ค่อยๆผูกพันกันจนเกิดเป็นความรัก แล้วก็ความเจ็บปวดที่จะต้องแยกจากกัน เรารู้สึกว่าเขาสองคนเนี่ยจะยังรักกันอยู่เสมอนะคะ แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ตาม แต่อีกใจนึงก็แอบแค้นใจไปด้วยนะคะ ที่เหตุการณ์ในยุคนั้นเนี่ยต้องมาพรากความรักของทั้งคู่ เรียกได้ว่าอินมากๆเลยกับหนังเรื่องนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นหนังที่ดีมากๆอีกเรื่องนึงในใจเราเลยนะคะสำหรับซีนที่ชอบมากที่สุดก็คือตอนที่เฮลูอิสบอกให้มาริอานเนี่ยลองมายืนที่ตำแหน่งเดียวกับเธอแล้วมองกลับไปนะคะแล้วก็พบว่าต่างคนต่างก็จ้องมองแล้วก็จดจำรายละเอียดของกันและกัน เพราะว่าตอนที่เราดูมาช่วงต้นๆของหนังอ่ะก็เกิดความรู้สึกแบบเดียวกับมาริอานนะคะ ก็คือว่าต้องมาคอยสังเกตแล้วก็จำภาพของเธอซึ่งมันคงต้องเจ็บปวดถ้าหากว่าวันหนึ่งต้องแยกจากกันนะคะ แต่เราก็ลืมมองอีกด้านหนึ่งซึ่งก็คือเฮลูอิสที่ก็ต้องเจ็บไม่แพ้กัน เรียกได้ว่าประโยคนี้ของเฮลูอิสเนี่ยมากระแทกใจคนดูอย่างเรามากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ดูแล้วมีความรู้สึกหรือว่ามีความคิดเห็นว่ายังไงเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ และถ้าหากข้อมูลที่เราเอามาสปอยให้ฟังนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และก่อนจากกันวันนี้เราก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ส่วนหนังเลสเบี้ยนหรือหนัง แอล จี บี ที คิว ที่เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามา เราก็กำลังทยอยดูแล้วก็ทยอยทำคลิปออกมาให้ชมกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่ถ้ามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บาย